ค่ะป๊อปค่ะวันนี้นะคะ พี่จะมาพูดถึงนะคะ นักโทษคนใดนะคะที่สามารถนะคะเข้าเกณฑ์พักโทษบ้างนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้เลยนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์ในการพักโทษนะคะ มีดังนี้ค่ะ จะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดนะคะ ที่จำคุกมาแล้ว1ใน3ของโทษนะคะ อย่างสมมุติโทษ 3 ปีจะต้องจำมาแล้ว 1 ปีนะคะ และจะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีขึ้นไปค่ะ ถึงจะได้รับการพักโทษนะคะ การพักโทษนะคะขึ้นอยู่ระดับชั้นค่ะ ชั้นดีนะคะ โทษจะต้องเหลือไม่เกิน1ใน5ของโทษค่ะ ชั้นดีมากจะไม่เกิน1ใน4ของโทษค่ะ ชั้นเยี่ยมจะต้องไม่เกิน1ใน3ของโทษค่ะ และทั้งนั้นนะคะจะได้หรือไม่ได้นะคะ ก็ต้องผ่าน ความคิดเห็นนะคะ ความอนุมัติจากนะคะ คณะกรรมการของเรือนจำค่ะ ผ่านแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะ คือเอกสารผู้อุปการะนะคะ ต้องมีผู้อุปการะเท่านั้นนะทุกคน พี่จะบอกไว้เลยนะคะ มีกรณีอย่างเพื่อนพี่นะ ทำการพักโทษอะไรคือผ่านหมดแล้วนะคะ แต่ผู้อุปการะนะคะ ไม่มีมาเซ็นค่ะ ก็ต้องติดเต็มโทษนะคะ สองค่ะ วันลดโทษค่ะ นักโทษคนไหนจะมีสิทธิ์ได้บ้างนั้นนะคะ มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดนะคะ ที่จำคุกมาแล้วนะคะ อย่างน้อยเลย 6 เดือนค่ะทุกคน และสำหรับนักโทษเด็ดขาดนะคะ ที่ตัดสินตลอดชีวิตนะ จะต้องจำมาแล้ว 10 ปีค่ะ วันลดนะคะก็ขึ้นอยู่ตามลำดับชั้นเราเหมือนกันค่ะ ชั้นดีนะคะ คุณจะได้เดือนละ 3 วันค่ะ ชั้นดีมากได้เดือนละ 4 วันค่ะ ชั้นเยี่ยมได้เดือนละ 5 วันค่ะ ถ้าคุณครองชั้นเยี่ยมไปตลอดตลอดนะคะ ก็ลดไปเลยค่ะ เดือนละ 5 วัน 5 วัน 5 วันปีหนึ่งก็ 60 วันแล้วนะทุกคน แค่ 1 วันในเรือนจำนะคะ แค่ได้ออกมาก่อน1กำหนด 1 วันก็ถือว่าดีมากๆเลยทุกคนนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือดีสุดๆนะคะ ดังนั้นนะคะ รักษาชั้นนะคะ สำคัญที่สุดค่ะ รักษาชั้นอยู่ในกฎในระเบียบวินัยอันนี้คือดีมากๆค่ะทุกคน เห็นไหมทางเรือนจำนะคะ ทางราชทัณฑ์นะเขาก็ยังให้โอกาสนะคะ ผู้กระทำความผิดนะ ได้มีวันลดโทษพักโทษนะคะ ดังนั้นถ้าพลาดเข้าไปแล้วนะคะทำตัวดีอยู่ในกฎในระเบียบวินัยของเขานะคะ คุณก็จะได้สิทธิแบบนี้ค่ะ เหล่านี้นะคะยังไม่รวมการคิดอภัยนะ เดี๋ยวจะมีถ้าอภัยมาก็จะได้อีกนะคะ ทุกคนดังนั้นนะคะ ให้ทุกคนทำดีเข้าไว้นะคะ คลิปนี้นะคะ ฟังไว้เป็นแค่ความรู้นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทำผิดค่ะ